ตอนนี้นะคะจุ๋มอยู่ที่วัดดอนจั่นค่ะ ซึ่งหลาย ๆ คนก็น่าจะทราบอยู่แล้วว่าวัดดอนจั่นเนี่ยเลี้ยงเด็กกำพร้าไว้อุปการะเด็กกำพร้าไว้ค่อนข้างที่จะเยอะ เราก็ได้เจอ หลวงพ่ออนันต์ค่ะ พอเราเจอเสร็จเราก็เลยบอกว่าหลวงพ่อค่ะหนูขออนุญาตอัดคลิปที่จะได้ประชาสัมพันธ์ว่านะตอนนี้เนี่ย เด็กกำพร้าที่เนี่ยเยอะแค่ไหน และเราก็ได้มีโอกาสมาถวายข้าวสารมาม่าแล้วก็ไข่รวมถึงปัจจัยให้กับน้องๆ เดี๋ยวขออนุญาตสอบถามหลวงพ่อกันดีกว่าว่า ตอนนี้เราสามารถจะช่วยอะไรกันได้บ้างนะคะ หลวงพ่อเจ้าค่ะนมัสการเจ้าค่ะ
ขอเจริญพรผู้ชมรายการวัดดอนจั่น ได้ก่อตั้งโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กกำพร้าเด็กยากจนเด็กด้อยโอกาส ในกลุ่มเป้าหมายพ่อแม่ติดคุกพ่อแม่ติดเชื้อ HIV พ่อแม่แตกแยกพ่อแม่หย่าร้างพ่อแม่ทอดทิ้งเด็กเหล่านี้อยู่กินนอนเรียนอยู่วัดดอนจั่น650 คน ระยะเวลา 36 ปีวัดดอนจั่นก็ได้อาศัยญาติโยมร่วมกันบริจาคสิ่งที่วัดดอนจั่นต้องการมากที่สุดก็คืออาหารสดเช่นหมูสดไก่สดสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดเพราะมันกินวันต่อวันนอกนั้นก็ของเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวนมาก
แล้วเด็กที่นี่มีถึงมัธยมหรือว่าประถมคะ
วัดให้การศึกษาเด็กตั้งแต่ เตรียมอนุบาลอนุบาลประถมมัธยมอาชีวะหลักสูตรปวชและก็ส่งเด็กเรียนระดับปวสและก็ส่งเด็กเรียนระดับปริญญาตรี
พระอาจารย์คะแล้วถ้าอย่างนี้ใครที่ต้องการจะเป็นอุปการะคุณเด็กให้ได้การศึกษาเด็กสามารถทำได้ไหมคะ
วัดดอนจั่น ก็ยังต้องการทุนการศึกษา โดยเฉพาะเด็กที่เรียนระดับปวช ปวส ระดับปริญญาตรีค่าใช้จ่ายมันสูง
ถ้าเกิดใครที่ต้องการจะเป็นผู้อุปการะคุณนะคะให้ทุนการศึกษาเด็กสามารถติดต่อกลับเข้ามาที่วัดได้เลยใช่ไหมคะ
ก็ บุคคลใดที่มีความพึงปรารถนาจะมอบทุนการศึกษาให้กับเด็ก ก็ติดต่อมาที่วัดคิวอาร์โค้ดอยู่นี้ที่บาทก็ถ่ายก็ตามนั้นไปได้
จะบอกว่าตอนนี้ค่ะที่วัดดอนจั่นเนี่ยใครที่อยากจะบริจาคอะไรได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งผักหมูเอาง่ายๆว่าในชีวิตปัจจุบันเรากินอะไร เราก็สามารถที่จะเอามาร่วมบริจาคที่วัดดอนจั่นนะคะจุ๋มเชื่ออย่างหนึ่งว่า การที่คนเราได้บุญที่สุดคือการที่เราได้ช่วยคน แล้วที่เนี่ยเป็นที่หนึ่งที่เราได้ช่วยจริงๆเพราะน้องเขากินจริงๆใช้จริงๆแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยจุ๋มขออนุญาตหลวงพ่อจะพาทุกคนเข้าไปดูน้องๆว่าเขาใช้ชีวิตกันอยู่ยังไงเผื่อหลายๆคนอยากที่จะได้มาร่วม เขาเรียกว่าให้บริจาคลงทานน้องในตอนกลางวันได้ใช่ไหมคะ
เป็นเจ้าภาพได้
เป็นเจ้าภาพได้ด้วยมื้อนึงอยู่เท่าไหร่คะ
6,000 บาท
1 มื้อ 6,000 บาทเป็นเจ้าภาพเลี้ยงเด็กกำพร้า
สิ่งหนึ่งที่ต้องการก็คือชุดชั้นในเด็กผู้หญิงของผู้ชายก็ดีผู้หญิงก็ดีมีคนทำบุญน้อยที่สุด
ชุดชั้นในเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายมีคนทำบุญน้อยที่สุด สามารถส่งมาที่วัดได้ใช่ไหมคะ
ส่งมาที่วัดได้เลยพวกซ้าย
อย่างนั้นเดี๋ยวจะเอาที่อยู่เดี๋ยวจุ๋มจะเอาที่อยู่ไปเพื่อที่จะเอาไว้หลังคลิปเดี๋ยวเราไปดูเด็กๆข้างในกันค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะหลังจากที่เราได้บริจาคเนาะคุณฟุ๊กเนาะเราบริจาคกันเสร็จแล้วตอนนี้เราก็จะพาทุกคนไปดูน้องๆค่ะว่าเขาอยู่กันยังไงเขามีจริงไหมแล้วจะบอกว่าน้องๆที่เราทราบเนี่ยคือเป็นน้องที่แบบพ่อทิ้งแม่ทิ้งพ่อเข้าคุกแม่อยู่ในคุก
พ่อแม่ติดเชื้อ HIV
การที่เราให้การศึกษาคนดีนะฟุ๊ก มันคือโอกาสที่เราได้ให้คนคนหนึ่ง
อ่าฮะ
ดีกว่าการที่เราไปทำบุญแบบไร้สาระเข้าใจคำนี้ใช่ไหม
อ่าฮะอ่าฮะ
อันนี้คือทำแล้วเราเห็นเลยว่า1น้องเขาได้เรียนหนังสือ2คือเขาได้กินเขาได้ใช้อย่างที่ เราเห็นชัดเจนว่าอย่างง่ายๆวันนี้ เรามาให้หมู พรุ่งนี้เช้าน้องเขาก็ได้กินแล้ว
ไม่พรุ่งนี้หรอกให้เช้ากลางวันก็ได้กินแล้ว
กลางวันเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่ดี
ให้ กลางวันเย็นก็ได้กิน
ฉะนั้นใครที่มีโอกาสได้มาเชียงใหม่อยากให้มาค่ะเป็นที่ที่เราทำทานแล้วเราเห็นผลเลยเป็นที่ที่เราทำบุญแล้วเราเห็นผลคำว่าเห็นผลในที่เนี้ยไม่ใช่ผลว่าเราจะรวยขึ้นไหมเราจะหมดหนี้ไหมไม่ใช่นะแต่เห็นผลคือเขาได้กินเขาได้ใช้เลยเดี๋ยวไปดูน้องๆกันค่ะ
ได้ครับนี่คือเด็กโตที่คุยนี่คือเด็กโต
อ๋อนี่คือเด็กโตน้องคะพี่ถามหน่อยสิในเนี้ยมีถึงชั้นอะไรคะ เรียนที่นี่เลยเหรอ แล้วถ้าเกิดมหาลัยอะครับก็ต้องแล้วแต่ที่นี่คืออยู่ถึงปวชปี3เลยโหก็ถือว่าเยอะนะเรามาดูน้องๆกันค่ะ